ทำไมคนจีนในประเทศไทยถึงรวยเร็ว แต่คนไทยเจ้าของประเทศถึงจนอยู่เหมือนเดิม เจ้าสัวพันล้านก่อนตายได้ทิ้งมรดกหลายพันล้านให้กับลูกชาย พร้อมกับทิ้งจดหมายสั่งเสีย ให้ลูกทำตามความลับของความร่ำรวยสามข้อ หนึ่ง ไปทำงานอย่าโดนแดด สอง กินอาหารให้อร่อย สาม กลับบ้านดึกๆ เมื่อลูกชายทำตาม สอง ปีต่อมา สมบัติหลายพันล้านก็หายเกลี้ยง เขาจุดธูปต่อว่าเตี่ยของเขา เพราะคำสอนของเตี่ยทำให้เขาหมดตัว เจ้าสัวรีบเข้าฝันลูกชาย แล้วบอกว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้ว หนึ่ง ไปทำงานอย่าโดนแดด หมายถึงพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นต้องไปก่อนพนักงาน เขาจะได้เอาเราเป็นแบบอย่าง ลูกน้องจะทำตามแบบเรา ไม่ใช่ตามแบบที่เราสั่ง สอง กินอาหารให้อร่อย หมายถึงไม่หิวอย่ากิน เพราะหิวแล้วกินอะไรก็อร่อย ไม่ใช่ให้ไปกินหูฉลาม กินอาหารโรงแรมทุกวัน แบบนี้ก็หมดตัวกันพอดี สาม กลับบ้านดึกๆ หมายถึงรอพนักงานกลับหมดแล้วค่อยปิดร้าน ไม่ใช่ออกไปกินเหล้าไปเที่ยวทุกวันทำแบบนี้จะไม่มีแรงไปทำงาน ก่อนเจ้าสัวออกจากฝันได้ทิ้งท้าย เมื่อทำตามสามข้อนี้แล้ว เงินหลายพันล้านของเจ้าจะกลับมา คนจีนที่มาอยู่เมืองไทย